แล้วล่ะ สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคนนะจ้า
สบายดีครับบ่ได้เห็นผู้เจ้านะ
ไปเห็นมาพี่น้องไปไปไป มาหาเรือลูกไผ่ลูกสะพายได้ลูกเคยลูกสาวลูกปูเป้ ไปเว่าไปเลยแม่เฒ่ากับแจ็คเว่าเด้อเด้อเนาะไปไปเก็บมะเพชรเฮาบัดนี้
ไป
มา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 เก็บเพชรมา
บ่ให้ลูกไปแล้ว
ทั้งลูกไผ่ทั้งลูกสาวเว่าไปเลย
เอา
เอาไปเลย
แม่จีดอาชี
ปานใดเด้สิได้มาตำจอกค่ะเนาะ
บัดนี้ปลาลุงไว้บัดนี้ปลาลุงเออบัดนี้ปลาลุงจ้าร้านข่อยความมาว่าเป็น
เดี๋ยวมาได้มึงเชื่อสิได้ลงไปเยี่ยมเฮือนใหม่ มึงเชื่อได้ไปเยี่ยมเฮือนหลังใหม่ขึ้นเฮือนยังไม่ได้ไปไกลเทื่อยังไม่ได้เห็นคือว่าหากระสร้างออกมาแล้วขึ้นเฮือนแล้วแล้วว่ะ
โยคนมีเงินเห็ดเนาะ
อันไหนหนึ่งอย่าเฮ็ด
เป็นผู้กัน
อ่าต้องใส่รหัส
ยืนยันแบบสองชั้น
ขั้น สองขั้นตอน สองชั้น
เพื่อนน้อยจะเพื่อนใหญ่เพื่อนคนเด็กถ้าแปดหมื่น
โอ้มันน้อยกับเออมันช้ากับช้าเนาะ
กล้องก็ตั้งใกล้ๆ
เออเอาไว้ไกลกับไว้เขามีไกลได้เงินไว้
โซนให้ใกล้ๆนะนุก
มันก็บ่เสียเวลาเขาเนาะมันบ่เสียเวลาเขาเนาะ
นุกเอ้ย โซนให้ใกล้ๆนะโซนมันไหนมันใกล้มันแดดกับบ้างหลัง
เอาเบอร์ใส่ ไปไปไปพูดเลยบัน บอก คนเห็นอาหารบ่เดินนะ จะเป็นงาน มันจะไปถ่ายได้ไหมลูก
จ้า
บ่ได้ยินเขาเสียงเราเลย
จ้าจ้า เพชรอ่อนลูกจะเก็บหา
ปูเป้
พ่อ พ่อวะ เก็บบักเพชรจ้าสวัสดีพี่น้องเก็บบักเพชรเด้อ
เก็บบักเพชรซอยไม่เท่าได้ไหมไปดีป้าลุงก่อนลูก ไปดีป้าลุง
ไปดิ ผู้ปิดไปผู้ปลาลุง
ไปดีป้าลุงก่อน
ปิดไปผู้ปลาลุง
พี่พี่ไปดีป้าลุง
เออ
เพชรจ้า
เก็บเพชรจ้าเช็ดจ้า
เก็บเพชรจ้าไปดีปลาลุงจ้า
เป้น้อยเก็บบักเพชรซอยเท่าเด้อเท่าสิเอามากิน มันบ่อยากเป็นบักเพชรก็ไม่เยอะไม่ย่อย
เอา เอาลายดอก ใช่ไหมอยากเอาจะกำหนึ่งก็พอแหละ
เฮาก็ เฮาเก็บให้พ่อกับถุงยางนึงถุงยางสองโลหั่นละ
ป้องจ้า
นี่จ้า
เล่นเก็บ
เก็บ
เอ้าปูเป้เนาะพี่น้องเก็บบักเพชรซอยไม่เท่าเกิบกับบ่ใส่ วางเหยียบน้ำเด้อ สนุกก็มาเป็นมือกลองให้แม่จีดเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าตอนนี้กำลังให้เอออ้น
บน
เอา Gmail รหัสเก่า
บน
เข้าเพราะว่าเอาโทรศัพท์ไปแปลง YouTube หายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้อัดคลิปลง ก็เลยแบบ ก็รอ ให้เอื้อยประเทศให้แล้วจึงได้ถ่ายเลยจ้าพี่น้อง มามาเว้าในคลิปแม่จีดเลย เออป้าอ้นหั่นล่ะลูก ป้าอ้น ป้าอ้น
ปดา ปดาเฮตา
อ๋อเด้อจ้าเพชรจ้าเอา เอาเจ้จ้าไป มาเด้อจ้าเก็บพริกเด้อจ้าพริกกับน้องปูเป้เด้อจ้า
พอแล้วพอแล้ว นี่ผูพอแล้วนี่
อันนี้คู่
พอแล้วลูกไปไปบ่เอาหลายหรอก
เก็บพริกซอยไม่เท่าผู้ประทางผู้เพราะว่าโซนพวกยังบ่ได้เก็บเขาเก็บแต่ทางเทิง
เออมาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่
ทางลุ่มผู้มันมีหมากแก่อยู่ เทิงนะเขาเก็บแล้วเก็บให้อีพอ พอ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 ตัวละเลือกเอาแต่อ่อนๆอันนั้นมันก็เบิดเลยแหละไปดึงเอาแบบนั้น เลือกเอาแต่มาแก่ๆไม่เป็นไรลูก
บ้า
แก่บ่ในใด แก่บ่
เอาน้ำใส่แล้วมันแห้งแล้วลูกเอ้ย ว่าพอเป้งน้ำใส่แล้วมันแห้งแล้วนี่
อืม โอ้ยระบวมมาอยู่แต่เหือ
มันแดงครบ บ่ หมดแดง
มาเลยจ้ะพี่น้อง มือกล้องก็จะเก็บน้ำพี่น้องเอ้ย หมดแดงครบไม่เท่าเอ้ยหมดแดง
แม่พวกเกิบบ่ใส่ ครบแต่พวกโคบบักเผ็ด
อีพ่อโทษติ
อ่ะพ่อพ่อลูกพ่อพ่ออะไรลูกพอแล้ว
เอ้า
อย่าเฮ็ดจ้าอย่าเฮ็ด
แม่จีดเพิ่นเก็บผักมากินผักสลัดก็มีได้ไหมเอ้ยตัดเอา
ฮะ
สลัดน่ะ
ลกเอานี่นะลกเอาผักอันนี้นะ
ผักหอมป้อม
อย่าเฮ็ดเอากับหนึ่งก็พอบ่ได้หลายดอกพอสิแม่จะเชื่อ
เป้อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมาพี่มา ตัวไปเด็ดแต่ใบตัว ไปเมื่อผู้ไปเตะบ้านเออมุกไป
ไปแล้ว
อืมไปเตะบ้านน้ำเออมุกวิละผู้ไป
เขาคือบ่มาซื้อผักนี่
โอ้ยแม่เอ้ย
ฮะ
กิโลสองสามพัน
นั่นแหละเขาคือบ่มาซื้อเลย
แล้วเราบ่ได้ขาย
คือบ่ขาย มันถูกวะ
เราเราเอาไว้เฮ็ดแนวมันถือ ดิสาของปะนางกันยังผู้
เออ
มันถือผักปลูกงามปลูกเป็นฮะแม่ คำแบบนี้มันราคาถือช่วงนั้นเฮาปลูกราคานี่โลโลนึงสิบห้าพันมันก็พอขายแหละ
ถูก เออนะคือว่าโลสองพัน
หากกะโลสองสามพัน
คือว่าลงพิลึกพิล่ำแท้ซะ
มันบ่ได้ขายผักสลัดนี่คือกันนี่
โธ่
นี่ผักสลัดอีแม่นี่ระบงระบงนี่ มันบ่ได้เป็นราคานี่เขา ซื้อไปเฮ็ดยำให้ใส่งานดองเขาปลูกขายซื่อๆ ปลูกทำใส่งานดองนี่ทางเทิงสวนเทิงนาความงามปลูกไปพัวไปปุ่มบักใหญ่บักใหญ่
พ่อเลยพ่อเลยนะ แน่ละหน่อย
ดึงเอาอื้ออื้อเจ้ากาบย้อนเอาบอนมันหนานี่กว่านี่ลุ่มเอาแต่บอนเดียว
พอแล้ว รุ่มบนน้ำ
พี่แหละพี่ต้นมันหนาๆบอนมันหนาๆ ลกเอามากินเอากับลกให้อีพ่อกับลายเติบอยู่ กำหนึ่งพอแล้วหอบหนึ่ง กินบ่หมดเอาเข้าตู้ไว้ค่ะว่า
โอ้ยบ่เฮิงเมื่อคุณนะ
ผักสลัด
เริ่ม
มันยากเข้ารถบ่บ่เอาเมื่อเพิ่นว่า บ่เอาเมื่อแล้วว่ะ
เริ่มบดเอาบ่ค่ะสลัด
บ่ได้เอาผักสลัดเฮาให้ไก่ง่วงกิน
อืมไปพอละ
มันยากเข้ารถเรา
ไป
ไปไปพูไปเข้าห่มพู
ไปโคบฮอดฮอดแดดพ่อ เอาเพียงหลายเขากินระยา
มาหุ่งก็เอาแล้ว
มันเหี่ยมันเลยบ่ได้หดน้ำ
อืม
มันจะเอาบ่ผักสลัดฮะเอามีดมาตัด
เราก็ ตอนนี้ เนี่ยมีมาตัดทางส้น
เฮ้ยโยนมันจะเอาบ่เลย
จังว่าเอาแล้วเรามากินก้อยกินตำกินลาบเผ็ดนะนี่นี่
กิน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 หลายเขาได้ดิ
คือบ่กินหลายก็เอาพอพอบ่ได้กินนี่แหละเพอเราบ่ได้ซื้อ
มันบ่คมบ่หนู
บ่นะ เฮาก็กินเด้อซะเฮาก็บ่ได้เห็นขม ตำหุ่งบ่หวย
พอหดลงมาแรงพอโอ้ย มันคือมีดมาปาดปาดปาดอันนี้
หด มีก็อยู่ละ ปัด
ปาด ฮอด
เอานี่ เพิ่นสิเอาผักสลัดพี่น้อง
เก็บผักสลัดเด้อพี่น้องเด้อ
สลัดมากิน คักแล้วนี่สลัดอือ ปลาโท
พี่น้อง เอาผักสลัดอันเล็กหน่อยเอาจะกำหนึ่งสองกำกับพ่อแล้วมากินค่ะ
เฮ็ด
โดยป้าแบกขากล้องมาหลายล้านคอยแต่แล้วผู้แบกมาแล้วบัด
เบิ่งพี่น้องผู้ไปผู้แบกขากล้อง <laughs> ญาติแม่ถือเมื่อยบ่ขากล้องมาให้เบิ่ง
มามามาพ่อแล้วพอได้เอาลายเลยไม่ทำพ่ออะไรลูกนี่พ่ออะไรดิ
โอ้ตุ๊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  ตุ๊ตุ๊ตุ๊มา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 เอานี่เอานี่แม่เฒ่าเอ้ยเอาแน่แม่เฒ่าเอ้ยฮักแต่แท้ของค่อยนะอุ้ยอุ้ย
นี่พ่ออะไรใช่คุ ฮัก
ฮัก
ฮักแท้ๆ
โอ้ยนักแท้
เอาเอาลาผีลาน้องก่อน พ่อละเอามากินหนึ่งหน่อยพอได้เอาลายดอก มามามา อาคลิปนี้มาหอนี่ก็ลาพี่และน้องไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยจ้าสบายดีบ๊ายบาย